สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ วันนี้พามาดู 5018 ครับคูโบต้า ดันดินเหมือนเดิมครับทีมงาน เถ้าแก่แหล้มนะครับ ทำถนนครับ
ว่า บรรทุกที่นู่นนี่
อยู่กับตะโก้ครับ
อ๋อไปกับตะโก้
ครับ นอ ครับ ไปชมต่อเดี๋ยวก็มีรถดำมาครับ เนี่ยครับปูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เป็นเก็บงานครับพอดีมาทำหน้าฝน ทำหน้าฝนแล้วทำไม่ได้ครับมัน ฝนกระหน่ำปีนี้นะ เลยต้องรอหน้าแล้งเนี่ยครับมาทำ ระยะทางก็ไกลอยู่นะครับ 5018 นะครับ คูโบต้า 50 แรงม้า L 5018 แรงอยู่นะรถใหม่นะ ดันคล่องนะครับ นี่เป็นคันที่สองนะครับเห็นแกบอกอยู่เจ้าของรถบอก เอา 47 ไปเทิร์นนะครับคูโบต้า 47 ดูการทำงาน ของทีมงานนี้ตอนแรกว่าจะเอารถมาวิ่งช่วยนะครับว่าเอานำโชคมาวิ่งช่วย พอดี ทางทีมงาน พาไปวิ่งกับทีมงานโกโรทัวร์ก่อนวันนี้ก็เลยได้ไปวิ่งกับทีมงานโกโรทัวร์ แต่ตอนเย็นก็แวะมาเยี่ยมเยียนครับมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า งานไปถึงไหนแล้ว อยากไปได้ทุกทีมงานครับแต่ว่ารถ ทำไม่ไหวครับ สงสารรถครับตอนนี้ก็ กำลังหาตังค์ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะ น้ำมันเครื่องเริ่มดำแล้วครับเจ้านำโชค ก็ต้องดูแลกันไปครับ เป็นคอมมอนเร็วก็ต้องดูแลหนักหน่อยนะครับ นี่ดูการเก็บถนน ค่อนข้างฝีมือนะคนขับเนาะ ประสบการณ์ เนียนเลยนะ เสร็จนี้ก็ว่าจะลาดหินนะครับ ปูหินอีกชั้นหนึ่ง เป็นงานของอบต.นะครับ สภาพใหม่ ถ่ายให้ชมการทำงานเรื่อยๆครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับ เป็นเวลาเย็นนะครับยังทำงานอยู่เพราะว่าเป็นพื้นที่ด้านนอกหมู่บ้านนะครับ ก็ยังทำได้เย็นอยู่ ถือว่าไม่เป็นการรบกวนชาวบ้าน พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับเดี๋ยวถ่ายพระอาทิตย์ให้ดูนู่นครับ พระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ สวยงามครับ ท้องทุ่งนาเรา เขตพื้นที่บ้านๆ ทำงาน ค่อนข้างจะสบายใจครับ พระอาทิตย์อัสดงครับ หาชมได้ยากนะครับบรรยากาศแถวบ้านเรา เดี๋ยวรอดูรถดำครับ ยังไม่เห็นมาเลยหรือว่าจะตัดบินหยุดวิ่งแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ อ้าว เจ้าตัวนี้มาจากไหนนี่ ฮะ ใหม่ป้ายแดงเลย สภาพดีเนาะ น่าขับครับ โอ้จะเนียบไปถึงไหนนั่น เนียบมาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อรอติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ก็อากาศหนาวครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับ ตอนนี้ก็อ๊อดดั๊มซิ่งก็เป็นหวัดครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับเป็นหวัด ทรมานนะครับน้ำมูก เนี่ยครับปูไปเรื่อยๆดินก็สวยอยู่นะดิน แต่ก่อนตรงนี้ลึกนะครับนะผมผ่านประจำนะตรงนี้ ลึกไปแทบไม่ได้แล้วแหละ ปีที่แล้วยังหาใส่หนูอยู่แถวๆนี้เลยครับเนี่ย บริเวณเนี้ยดักหนูอยู่บริเวณเนี้ย ปีนี้ไม่มีเวลาเลยครับ รอรถดำนานแล้วครับยังไม่เห็นมาเลย
80 เที่ยวอีกอะไรมั้งแต่รถเยอะกับวันหนึ่ง อันนี้บ้าน7กับบ้าน8กับ ประมาณ
รถ3 คันถือว่าเก่งอยู่นี่
อืมใช่
2 วันเมื่อวานได้ 32 เที่ยววันนี้ก็เคลียร์ไปได้
อ๋อ ครับ
เกือบ40 เที่ยวมั้ง
โอ้ พอมาวิ่งอยู่
แต่คนละ 10 เที่ยวกว่า
ไป
น้อยมันเนี่ยดอกเที่ยวเชียงหรือบ้านแต่ว่า ดอกเที่ยว
ทางนู้นก็5 คันเองครับวิ่งกันวันนี้
ครับ
มีแต่รถของตะโกรเองเลยเยอะ <laughs> ผมไม่ขี่กันหรอก
อ๋อเทดินให้บ้านฟังอา
บ้านฝรั่งครับบ้านหัววัวเราเนี่ย
อ๋อ
ฝั่งบ้านตะดีทางนี้นะฝั่งซอยวัดเนี่ยนะ
อ๋อ ครับวิ่งมาจากนู่นเลยเนาะ
ถ้า
คลอง
4 กิโลทั้งหมด
ออมอกไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลเหมือนกันครับ ขึ้นลาดยางได้ก็ดีนิดหน่อยแล้วแต่ทางช่วงทางคอนกรีตจะตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
เออ
คอนกรีตตรงนั้น
ขอบคุณ
เฮ้ยมันกัดเด้อ
หมากัดเลยลูก เฮ้ย
สงสัยตัดเที่ยวแล้วครับวันนี้ไม่มีรถมา ลุงแกก็บอกว่ากลับแล้วครับ โอเคครับ ทิ้งท้ายกับเจ้า L5018 โอ้โน โอ้แกวางแรงนะ ครับ ฝากทิ้งท้ายก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับรอติดตามชมคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยครับเมื่อวานมัวแต่วุ่นย้ายหน้างาน ไม่มีเวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ต้องขออภัยนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ